สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับก็แดดร่มลมตกเรามาทำวิดีโอนะครับเพื่อเอามาแชร์ประสบการณ์โดยตรงจากการทำสวนของเรานะครับก็เอามาแชร์เอามาบอกกันเป็นวิดีโอผ่านช่องทาง รายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับวันนี้ก็จะ มาแชร์ในเรื่องของ การให้น้ำฝรั่งนะครับเพราะว่าตัวนี้เราจะลงลึกในเรื่องของการให้น้ำฝรั่งเพื่อที่จะทำให้รสชาติของผลนะครับหลังจากที่ เราเก็บเกี่ยวนะครับส่งให้ลูกค้าเนี่ยรสชาติเป็นที่ถูกปากนะครับของลูกค้าเพราะว่าหลายท่านจะเจอปัญหาเรื่องของฝรั่งเนี่ยมันไม่หวานนะครับและ ฝรั่งลูกฝ่อระหว่างการห่อผลนะครับ วันนี้ก็เลยอาจจะมาลงลึกในเรื่องของการให้น้ำนะครับว่ารายละเอียดการให้น้ำฝรั่งเนี่ย มีอย่างไรบ้างนะครับเราเริ่มจากการที่ว่าพอเรานะครับเริ่มทำการห่อผลของฝรั่งนะครับก็เหมือนอ่าในวิดีโอเนี่ยนะครับก็ ต้นนี้ก็จะเริ่มห่อมาได้ประมาณสัก ยี่สิบ วันแล้วนะครับ การให้น้ำนะครับทางดินเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าช่วงนี้ ต้นฝรั่งต้องการใช้นะครับน้ำเพื่อที่เอาไปเลี้ยงในเรื่องของลูกที่เราทำการห่อต้นของเขานะครับแล้วก็เลี้ยงใบที่ มีอยู่ในต้นด้วยเพราะว่าถ้าเราให้น้ำไม่เพียงพอนะครับใบก็จะเหี่ยวนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยผลก็จะถูกสลัดทิ้งหลายคนจะเจอปัญหาว่า พอติดผลขนาดนี้นะครับอ่าผลร่วงไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่เข้าใจว่าเหตุผลทำไมฝรั่งมันถึงสลัดลูกทิ้งนะครับบางครั้งนะครับเราต้องเข้าใจว่า พอฝรั่งนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกขนาดนี้หรือลูกขนาดนี้นะครับ มันจะเริ่มใช้น้ำ จำนวนมากกว่าปกติดังนั้นการให้น้ำนะครับเรา จะคอนโทรลว่าน้ำเนี่ยเราควรจะต้องให้เขา ในทุกๆวันเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเช้านะครับก็จะดีที่สุดแต่ถ้าใครทำงานเป็นพนักงานรายเดือนนะครับหรือเป็นพนักงานบริษัทนะครับก็เลิกงานตอนเย็นก็มาเปิดน้ำให้แบบผมนี่ก็ได้นะครับก็คือการให้หนึ่งครั้งต่อวันก็คือ ให้จนชุ่มนะครับเพื่อที่ ให้เขารักษาความชื้นในดินแล้วก็ดึงปุ๋ยนะครับที่เราได้มีการให้อย่างต้นนี้นะครับ อันนี้พอดีขอย้ายต้น ปุ๋ยที่เราให้นะครับก็จะมีปุ๋ยเม็ดสีดำๆเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับแล้วก็ปุ๋ยตัวนี้จะเป็นปุ๋ยสูตรหวานนะครับที่เราให้ลงไปเนี่ยมันจะได้ละลายไปกับน้ำแล้วก็ จะได้ ส่งธาตุอาหาร พวกนี้นะครับให้ เขาเรียกว่าบำรุงต้นขึ้นไปนะครับพอบำรุงต้นขึ้นไปเนี่ยก็จะทำให้ ลูก ของฝรั่งเราเนี่ยสมบูรณ์นะครับแล้วก็ มีรสชาติที่ดีด้วยนะครับ ดังนั้นการให้น้ำถ้าเกิดจะมีคำถามถามว่าควรให้ช่วงไหนก็ถ้าเป็นดีที่สุดเนี่ยผมแนะนำว่าให้ช่วงเช้านะครับเพื่อที่จะได้ให้ต้นไม้เนี่ยดึงตัวของความชื้นนะครับ แล้วก็ดึงน้ำเนี่ยไปใช้นะครับช่วงที่เขาจะเจอแดดร้อนจัด แต่ถ้าเกิดเราขาดน้ำไปเนี่ยพอเขาเจอแดดร้อนจัดเนี่ยเขาจะเฉานะครับแล้วก็ลูกก็จะเหี่ยวจะฝ่อด้วยนะครับดังนั้น การให้น้ำเนี่ย สำคัญมากก็คือถ้าเราห่อผลแล้วเนี่ย ช่วงที่ห่อผลก็คือให้น้ำวันละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ให้จนชุ่มเหมือนต้นนี้นะครับให้จนชุ่มเหมือนต้นนี้เพราะว่า ยิ่งถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยเขาจะแห้งไวนะครับดินของผมจะเป็นดินแดงนะครับไม่ใช่ตรงนี้จะไม่ใช่เป็นดินดำดินแดง ดินแดงปนหินนะครับก็ จะ เขาเรียกว่า ขังน้ำ ได้นานแต่ว่าคือน้ำเนี่ยจะไหลผ่านยากพอสมควรก็คือต้อง ต้องเขาเรียกว่าต้องลดให้ขังแต่ถ้าเกิดใครเป็นดินร่วนปนทรายนะครับก็คือ ให้จนแฉะเหมือนกันนะครับแบบนี้แต่มีเทคนิคก็คือ อ่าช่วงที่ใกล้ๆจะอ่าเขาเรียกว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตต้นนี้ไม่แน่ใจจะมีลูกแกะหรือเปล่า คือช่วงที่เราจะเก็บผลผลิตเนี่ย เราจะต้องมีการงดน้ำดังนี้นะครับก็คือพอเรารู้แล้วผลเราเนี่ยจะตัดแล้วเราเปลี่ยนปุ๋ยเช่น เราห่อมาประมาณสักสามสิบวันนะครับแล้วก็ เรารู้แล้วว่าตอนนี้ลูกเราเริ่ม จะเข้าสู่ ฝรั่งช่วงที่จะตัดแล้วนะครับก็ เปลี่ยนนะครับก็คือใช้ปุ๋ยจากเดิมที่เราตะกี้ที่ผมพาไปดูเป็น ที่ผมใส่ไว้จะเป็นแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ พอเดือนที่สองเราจะให้เขากินปุ๋ยเป็น สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ด นะครับเขาจะอยู่ได้อีกหนึ่งเดือนก็คือตัวนี้เองเนี่ย จะไปทำให้ความหวานของฝรั่งเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิด คนที่ทำบันทึกไว้นะครับจะรู้ในเรื่องของตารางของตัวเองว่ารุ่นนี้ห่อไปช่วงไหนนะครับก็ให้ทำไว้ว่าพออ่าสามสิบเราให้อีกหนึ่งครั้งเพราะว่าปุ๋ยเนี่ยจะอยู่ได้ประมาณสามสิบวันนะครับ โดยสามสิบวันหลังๆเนี่ยปุ๋ยก็จะเริ่มเจือจางยิ่งถ้าเราให้น้ำบ่อยนะครับปุ๋ยจะเริ่มเจือจางแล้วก็ให้ถูกดึงขึ้นไปโดยต้นไม้นะครับก็ถ้าเกิดใครทำตารางไว้วันประมาณสี่สิบห้านะครับพอเราให้ครั้งที่สองนะครับแล้วก็ตัดหวานอีกรอบนึงช่วงที่สิบห้าวันก่อนเก็บเนี่ยเราให้หวานนะครับแล้วก็ให้น้ำตาม แล้วอีกอีกที่เหลือคือประมาณสักเจ็ดวันนะครับเจ็ดวันก่อนที่จะตัดฝรั่งนะครับก็ ให้น้ำเขาเนี่ยคือวันเว้นวันนะครับเพราะว่าฝรั่งเราจะรู้อยู่ว่ามันเป็นแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะตัดมันจะตัดไม่ไม่พร้อมกันนะคือสมมุติว่ารุ่นที่ผมห่อเนี่ย ตัดออกไปหมดนะครับไอ้รุ่นใหม่ที่พวกนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราก็กลับมาใช้ control loop คือเหมือนที่ผมได้พูดไปตอนแรกว่าตั้งแต่เรื่องการให้น้ำก็คือให้ทุกวันนะครับช่วงที่ผลยังไม่แก่นะครับแล้วผลเริ่มแก่เริ่มจะตัดเนี่ย สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยเราก็จะให้เป็นวันเว้นวันนะครับ ดังนั้นความสำคัญที่จะให้น้ำเนี่ยก็คือสำคัญมากนะครับห้าม ห้ามขาดเด็ดขาดเพราะว่าจะทำให้ฝรั่งเนี่ยเปรี้ยวฟอนะครับหลุดร่วงนะครับอันนี้คือ ในเรื่องของที่จะทำให้ฝรั่งเนี่ยมันมีรสชาติดีในช่วงสุดท้ายด้วยก็อันนี้เป็นคำถามนะครับที่ท่านสมาชิกเขาถามไว้แต่ว่าน่าจะนานแล้วผมเพิ่งไปเห็นคอมเมนต์ก็เลยหยิบคอมเมนต์นะครับมาทำเป็นวิดีโอเอามาตอบคำถามกันในวันนี้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับ ก็ยังไงสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตาม คลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนเนี่ยจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ